4หมายเลข5หมายเลข
หมายเลข6นะครับ
6 ตอนนี้ก็หมายเลข2มาแล้วนะครับคณะกรรมการช่วยดูนะครับ
หมายเลข 2มาแล้วนะครับ
เพราะเพิ่งมา
ยืนโพสก่อนครับคนแรกเลย ตามไปด้วยหมายเลข7นะครับ
หมายเลข 2หมายเลข7
เอา มานี่ก่อนหมายเลข7นี่แต่งตัวใส่มาโน่นิดนึง
อาจจะสับสนนิดหนึ่งนะครับ
ไปนี่อย่าไป
ยืนโพสก่อนนะครับทั้ง5คนนะครับท่านแรกไปเลยครับหมายเลข2ไปเลย หมายเลข2เดินไปก่อนครับ
หมายเลข2หมายเลข7หมายเลข 8
เดินแบบเดินไปไม่ต้องวิ่งครับเดินแบบโอ้โหโชว์ ครับกล้าแสดงออกนะครับหมายเลข2
ยังอยู่วัยน่ารักน่ารักอยู่นะครับ
กลับมาโพสจุดเดิมก่อนครับต่อไปพบกับหมายเลข7เลยนะครับ เด็กหญิงชยานุชธัญญาหานะครับหรือน้องของขวัญนะครับ นะครับฉายาน้องของขวัญ
เรียกเสียงกรี๊ดฮือฮาจากคนดูเลยนะครับ
คนนี้มีฉายาด้วยของขวัญเด็กมหัศจรรย์นะครับต่อไปหมายเลข8นะครับน้องไบรโอนี่แมคอินทอช ลอตตี้นะครับโอ้โหยาวมาก
น้องไบโอนี่
หรือน้องไบรโอนี่นะครับอายุ
อายุ 5 ขวบกับ10 เดือนนะครับ
10 เดือน
น่ารักสดใสทุกคนนะครับ
แต่ละคนมีลีลาของแต่ละคน
ครับ
ไม่ซ้ำกันนะครับหมายเลข9นะครับเด็กชายมนทวัฒน์นะครับ ศาสนสุพินนะครับหรือน้องมิลานนะครับอายุ
อายุ 5 ขวบ
5 ขวบนี่เอง
สงสัยพ่อกับแม่คงจะชอบฟุตบอลเลยตั้งชื่อว่ามิลาน
โตเร็วนะครับโตเร็ว 5 ขวบต่อไปหมายเลข10นะครับเด็กชายรักกัน
ครับน่ารักครับ